ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ สวัสดีท่านผู้ปกครองที่อยู่ทางบ้านด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆยังอยู่กับ Teacher ตาลในรายวิชาภาษาอังกฤษ English Class นะคะ หน่วยการเรียนรู้วันนี้ที่ Teacher ตาลพาเด็กๆมาเรียนรู้ก็คือ เรื่องของความปลอดภัยในชีวิตประจำวันค่ะ มาดูซิว่า Teacher ตาลนำคำศัพท์อะไรมาให้เด็กๆได้เรียนรู้บ้างนะคะ ในรูปนี้นะคะ มีรูปของกลุ่มเด็กๆนะคะกำลังเดินข้ามถนนอยู่ แล้วเขาก็เหยียบอยู่บนทางม้าลายค่ะ ถ้าเด็กๆอยากรู้ว่าทางม้าลายภาษาอังกฤษพูดว่ายังไง ไปดูคำศัพท์กันก่อนเลยค่ะ คำศัพท์คำแรกนะคะ คำนี้ค่ะ เวลาที่เราขึ้นรถยนต์นะคะ เราจะต้องคาดเข็มขัดนิรภัย แน่นอนว่าเข็มขัดนิรภัยนะคะ จะช่วยให้เราปลอดภัยตลอดการเดินทางค่ะ เข็มขัดนิรภัยภาษาอังกฤษเราพูดว่า safety belt safety belt เด็กๆออกเสียงตาม Teacher ตาลอีกหนึ่งรอบนะคะ safety belt safety belt เข็มขัดนิรภัยค่ะ ต่อมาค่ะ เป็นคำที่ Teacher ตาลติดค้างเด็กๆไว้เมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมคะว่าทางม้าลายเนี่ยภาษาอังกฤษเขาพูดว่าอย่างไรนะคะ แน่นอนค่ะทางม้าลายภาษาอังกฤษเราพูดว่า cross road cross road เด็กๆออกเสียงตาม Teacher ตาลอีกหนึ่งรอบนะคะ cross road cross road ทางม้าลายค่ะ ถัดมานะคะ เวลาเราขี่รถจักรยานยนต์นะคะ ไม่ว่าเราจะนั่งหรือว่าเราจะเป็นคนซ้อน เราจะต้องใส่หมวกกันน็อกด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัยของเราค่ะ หมวกกันน็อกภาษาอังกฤษเราพูดว่า helmet helmet เด็กๆออกเสียงตาม Teacher ตาลอีกหนึ่งรอบนะคะ helmet helmet หมวกกันน็อกค่ะ ถัดมานะคะ เป็นอุปกรณ์ที่เราจะต้องระมัดระวังในการใช้นะคะ หรือว่าเราจะต้องให้ผู้ปกครองเนี่ยช่วยดูแลด้วยนะคะ ก็คือมีดนั่นเองค่ะเด็กๆ ซึ่งมีดนะคะ ภาษาอังกฤษเราพูดว่า knife knife เด็กๆออกเสียงตาม Teacher ตาลอีกหนึ่งรอบนะคะ knife knife มีดค่ะ อีกชิ้นหนึ่งที่เราจะต้องระมัดระวังในการใช้เหมือนกันนะคะ ก็คือกรรไกรค่ะ กรรไกรภาษาอังกฤษเราพูดว่า scissor scissor เด็กๆ ลองออกเสียงตาม Teacher ตาลอีกหนึ่งรอบนะคะ scissor scissor กรรไกรค่ะ และนี่ก็เป็นคำศัพท์ 5 คำที่ Teacher ตาลนำมาฝากเด็กๆ ในวันนี้นะคะ สัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับหน่วยอะไร เด็กๆ อย่าลืมติดตามชมนะคะ สำหรับวันนี้ see you next time บ๊ายบายค่ะ